เนี่ยเล่นแอป TikTok กันนะคะ จากนั้นเราก็กดเข้าไปที่แอปเลย แล้วก็เขาจะให้เลือกความสนใจนะคะ ตลก สัตว์เลี้ยง อาหารเครื่องดื่ม ความสามารถ Pop Culture ความรัก อาชีพนะคะ Beauty Style Vlog Fashion ดี ไอ วาย ก็ได้ค่ะ อันนี้จะเลือกเป็น Vlog แล้วกันนะคะ การค้นหาวิดีโอก็คือ อ่ะ เขาจะมีแนะนำให้เราปัดนิ้วขึ้นอย่างนี้ วิธีการใช้นะคะ ง่ายมากก็คือเลื่อนขึ้นไปอย่างนี้ เราก็ดูที่คำว่าฉันนะคะ แล้วก็กดสมัครสมาชิก เสร็จแล้วเราอาจจะลงทะเบียนด้วยการใช้โทรศัพท์หรืออีเมลนะคะ ดำเนินการต่อด้วย Facebook ก็ได้ ดำเนินการต่อด้วย Gmail หรือว่าดำเนินการต่อด้วย ไลน์ ก็ได้ TikTok สมัครได้หลายอย่างนะคะ ใช้ Instragram สมัครก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวของโซ โซจะเลือกเป็น Instragram แล้วกันค่ะ เอา เอา Gmail แล้วกัน น่าจะปลอดภัย ก็กดดำเนินการต่อด้วย Gmail ค่ะ หรือว่า Google นะคะ เนี่ยเราก็กดเลือกบัญชีไปใช่ไหมคะ ของ Google Gmail ก็จะเด้งขึ้นมา แล้วเราก็ใส่วันเกิด วันเดือนปีเกิด แล้วก็กดปุ่มถัดไปได้เลย จากนั้นเราก็ใส่ชื่อผู้ใช้นะคะ แล้วเราก็กดสมัครสมาชิกค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ลองเพิ่มประวัติชื่อผู้ใช้งานนะคะ เพิ่มประวัติไปยังโปรไฟล์ก็ได้ พิมพ์อะไรก็ได้แบบนี้ค่ะ เช่น Sky อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเพิ่ม Instragram ก็ได้ไปยังโปรไฟล์ของคุณนะคะ เพิ่ม YouTube เพิ่ม Twitter นะคะ ทำได้หมดเลย สำหรับการแนะนำสมัคร TikTok ครั้งนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการใช้แอป TikTok นะ แอป TikTok ก็คือเป็นแอป เอ่อ ที่เล่นกันเล่นวิดีโอประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ เป็นแอปที่มาจากประเทศจีนนะคะ แล้วก็มีคนใช้งานเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกลุ่มของวัยรุ่นบ้างอะไรบ้างค่ะ ถ้าเราอยากจะโหลดวิดีโอเราก็กดแตะบวกตรงนี้ค่ะ แล้วก็กด เอ่อ อนุญาตไหมอะไรอย่างเงี้ย ใส่เป็นเอฟเฟกต์ ฟิลเตอร์ แต่งหน้าตัวจับเวลาทำได้หมดเลยนะคะ แต่งหน้าให้เนียนตาสวยอะไรเงี้ย มีแฟลช มีความเร็วด้วยนะคะ อืม ทำได้หมดเลย ทุกคนลองไปเล่นดูนะคะ ก็สนุกดีค่ะ เหมือนแบบว่าได้อะไรใหม่ๆ กล่องขาเข้าก็จะเป็นพวกข้อความพวกอะไรแบบนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แอปนี้ไปโหลดได้ที่ Play Store ค่ะ พิมพ์คำว่าพิมพ์ตัว T I K เว้นวรรค T O K นะคะ บ๊ายบายค่ะ